กราบสวัสดีครับ อยู่กับน้ารักพาลุยนะครับ วันนี้ผมจะพามาลุยหมายนี้หมายน้ำท่วมนะ วันนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งที่หมายสวยมากดูทุกคน สวยจริงๆนะจะบอกให้แล้วก็มันก็มี คอกปลาช่อนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคอกปลาช่อน คอกใหญ่จีเลยแหละนะแล้วก็ปลาช่อนนะวิ่งตามน้ำเนี่ยตรงเนี้ยนะมันจะเป็นคลองขาดๆตรงเนี้ย น้ำมันจะล้นเข้าหากันเพราะฉะนั้นปลาช่อนมันก็จะ กลับเข้ามาเล่นน้ำอยู่แถวนี้เราจะตีหากันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอยู่กับรอก v w a t สีเขียวนะครับ v w a t เขียวนะตัวนี้นะ ของเขาตีลื่นตีดีนะ <laughs> ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ตีลื่นดีจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็อยู่กับน้ารักพาลุยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลุยหมายฝั่งนู้นกัน กระโดดข้ามกัน โอเค นี่ ฝากลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกัน เราก็ตีหาตีสุ่มตีหาไปเรื่อยฮะ หมายน้ำล้นแบบนี้มันอยู่ทุกที่ สวายเยอะนะ ผมก็เลยเลือกใช้ ยักษ์ยางแก้ขันอู้นูนเห็นไหม ขึ้นแล้วนุ่น ถึงไหม เออ เลย โบะ โบะโบบะ โบบะ ขึ้นอยู่ไกลนะ เองว่าข้าจะ ลันไม่ถึงเหรอนู่นน่ะตะเลิดนู่น โอ้โหไม่เอา โบะ ช่อนเยอะนะแต่ไม่เอา นู่นน่ะเห็นไหม มันขึ้นเลนเยอะนะ นู่นน่ะเห็นป่ะ ขึ้นเลนเยอะโอ้ยป่าเนี่ยมันก็กัดเปียง กัดเลยเนี่ย กัดแล้วก็ว่ากัดแล้วก็ติดเด้ <laughs> กัดแล้วก็ติด ก็เลยว่าอยากกัดจักตัวเลยนะ น้ำไม่นะปลาห่าว น้ำไม่ปลาห่าวทุกคน ปลาหลายนะ มันบ่เอาเบ็ดว่ะ มันบ่ชอบ กูรู้หมดแล้วมันว่า กูรู้หมดแล้วมันว่า มึงไม่ต้องมาโกหกกูหรอก <laughs> ไอ้นางเสียงน้ำพัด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 เนี่ย เพื่อนกูกัดปุ๊บ ได้ไปทุกทีเลย ไม่ได้กลับมาก็อย่าว่าอย่างงี้เนาะ มันคงจะบอกกันหมดแล้วแหละ มึงก็ไม่กัดให้กูบ้าง โอ้อันนี้ก็ลูก นี่เนี่ยถ้าน้ำเป็นฟองอย่างเงี้ยแสดงว่าลูกคอกนะ ต้องหาคอกให้เจอนะครับ ลูกคอกเนี่ยออกมาเนี่ย ต้องหาคอกให้เจอ มีแล้ว ปลาช่อนมันจะมาแบบ อยู่ตามข้างป่าข้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีตัวเนี่ยกัดแน่นอน ตอนเย็นๆมันจะหาที่นอน นะมันจะหาที่นอน มันจะเป็นไม่นอนน้ำลึกหรอกมันจะนอนตามฝั่งตามอย่างเงี้ย แต่ถ้าเวลามันนอนแล้วเวลามันมีอะไรอ่ะมันจะวิ่งลงน้ำลึก นะเวลาเราเดินผ่านอะไรเงี้ยมันตกใจมันก็จะวิ่งลงน้ำลึกอ่ะ เชื่อน้าเถอะ น้า ผ่านมาแล้ว ดำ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 มาพัว พัว พัวเนี่ยนะ พัว โอเค เนี่ยลูกคอกเห็นไหม นี่ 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 มัน เนี่ย ถ้าน้ำเป็นฟองอย่างเงี้ย แสดงว่าลูกคอกเนี่ย เห็นไหม เนี่ย คอกอยู่ปลายเบ็ดผมเนี่ย คอกหนึ่ง ลองดูดิ แม่เขาจะกินหรือเปล่า ชอบกบยางหรือเปล่า แม่เขาเนี่ย ชอบหรือเปล่า โอเคครับ ไม่กิน ตียังไงก็ไม่กินนะฮะ ตียังไงก็ไม่กิน <laughs> มีเทคนิคดีๆ ก็แนะนำได้นะฮะ นี่ครับ ลูกคอกอยู่ตรงเนี้ย อันนี้มันเห็นผมมันลงไปแล้ว เดี๋ยวรอเขาขึ้นครับ กี้อยู่ตรงนี้เยอะเลย โอ้โห นี่ นี่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เนี่ย เริ่มขึ้นแล้ว เด็ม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  ขึ้นมา ไม่ต้องกลัว นั่นน่ะ เห็นไหม นู่นน่ะ ไม่ต้องกลัว เราทางเดียวกัน น้าไม่ทำแม่เองหรอก แค่อยากจะแบบว่าเอาแม่ขึ้นมาถ่ายรูปเฉยๆ เดี๋ยวปล่อยนะ ดูดิ โอ้ ตัวกำลังใหญ่เลย โอเค ไม่ทำ ไม่ทำก็ไม่ทำ สวัสดีครับ อ๋อ เดี๋ยว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ น้ารักพาลุยนะครับผม แม่ไอช่อนผมไม่ทำครับ แค่อยากได้มันขึ้นมาถ่ายรูปเฉยๆ มันไม่กัดก็แล้วไป